เอาละครับผมทศพรจากร่วมใจเนี่ยเอาลูกถือเนี่ยไม้พ่อด้วย
นี่บอสของบอสเขียวพ่อ
อันนี้เรา พาทุกท่านมาชมสละนะครับต้นสละอินโด อันนี้ สละอินโด ประมาณ อายุประมาณ 3-4 เดือนนะครับ อันนี้คือต้นที่กำลังเพาะชำอยู่นะครับ อันนี้คือต้นที่กำลังเพาะชำอยู่อาจจะขนาดอาจจะไม่เท่าโอ้ยใบไม้หล่นใส่ อันนี้คือยอดอ่อนๆนะครับอันนี้คือยอดอ่อนๆนะครับอันนี้อยู่ในถุงเพาะชำ ของเรา นะครับ พอดีอยู่ใกล้กับ สวนยางพารานะครับก็เลย มีใบไม้ หล่นใส่เราปลูกไว้ในตำแหน่งต่างๆนะครับในสวน อันนี้ก็ขนาดไล่ขึ้นมานะครับ อันนี้คือขนาดที่พร้อมที่จะนำลงไปสู่แปลงสวนของท่านนะครับทุกท่าน ตามมา อันนี้ต้นขนาด5 เดือนนะครับอันนี้คือขนาด5 เดือน กำลังสวยเลยใช่ไหมครับ <laughs> สวยมากเลย เอาละล็อกให้แข็งแรงดูดีก่อนนะครับ อันนี้ก็คืออีก หนึ่งก้อนะครับ อันนี้ก็ เราจะสละอินโดเราจะนิยมปลูกเป็นคู่นะครับเป็นคู่เพราะว่าเราต้องการทั้งเพศผู้และเพศเมียถ้ามีเฉพาะเพศเมีย บางท่านนึกว่ามีเฉพาะเพศเมียมันก็ออกดอกออกผลมันไม่ออกนะครับต้องมีเพศผู้นะครับถ้ามีเฉพาะเพศเมียถึงแม้มันจะออกดอกมามันก็จะเหี่ยวเฉาไปในที่สุดนะครับถ้าไม่ได้รับการผสมจากเกสรตัวผู้นะครับเห็นไหมครับสวยมันจะ โดยธรรมชาติของสละอินโดมันจะชอบ อยู่ใต้ร่มไม้นะครับเงาไม้อื่นๆซึ่งมันไม่ต้องการแสงแดดที่มากมากนักนะครับ แต่ที่แน่ๆคือต้องการความชื้นค่อนข้างสูงทีเดียว สำหรับสละอินโดนะครับ อีกต้นหนึ่งตรงนี้อยู่หลังบ้านนะครับอยู่หลังบ้านสวยมากๆ ขออภัยนะครับ ขยับขากล้องนิดหนึ่ง ต้นนี้อยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านต้นนี้ประมาณ6เดือน นะครับต้นนี้ประมาณ6เดือนอีกไม่นานก็คาดว่า น่าจะ ออกทลายแรกไหมเราเห็นแล้วล่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปชม ที่ออกเป็นทลายแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งที่ปลูกไว้นะครับที่ปลูกไว้ ครับ อันนี้คือต้นที่ เรียกว่าต้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ โอ้โห มาเห็นพอดีเลยโอ้โห ต้นไม้หล่นใส นี่นะครับคือต้นไม้หล่นใส อยู่ใต้ร่มไม้อย่างอื่นก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือ ต้นใหม่ เช่นเดียวกันอันนี้ อยู่ใกล้ต้นกาแฟนะครับต้นกาแฟ ก็ออกดอกออกเริ่มจะออกดอกออกผลนะครับสำหรับต้นกาแฟอันนี้ก็คืออีกคู่หนึ่ง นะครับนี่ สวยงามมาก นะครับ สวยงามมาก แถมต้นกาแถมให้ดูต้นกาแฟไปด้วย ก็แล้วกันนะครับ ข้อใส่ข้อหา อันนี้ก็คือ อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ เริ่มได้ผลและช่วงนี้ในสวนยุงจะเยอะสักนิดหนึ่ง นะครับ ช่วงนี้เป็นเทศกาลอันนี้ก็ คือใช่นะครับเป็นเทศกาล Happy New Year อยู่นะครับนี่ เอาละเอาตามมา ตามมานะครับทุกท่านนี่ นี่นะครับ นี่คือที่ ได้ผลแล้วนะครับเรา อันนี้รอระยะเวลาที่จะ สุกนะครับ รอระยะเวลาที่จะสุก อันนี้ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับ ต้นมะละกอล้มมาลงมาแล้ว นะครับอันนี้ก็คือต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง นะครับเป็นต้นที่สมบูรณ์เป็นต้นที่สมบูรณ์มากๆ อันนี้ก็คือทลายที่ ออกผลแล้วนะครับนี่ อีกไม่นานคิดว่าอีกไม่นาน นี่นะครับสละอินโด อันนี้คือ กอใหญ่ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงส่วนที่เป็นกิ่งก้านนะครับ ภาษาใต้เรียกว่าทางนะครับทางมันสูงและใหญ่มากเห็นไหมครับ สูงประมาณ 4-6 เมตรทีเดียวนะครับเราเลยต้องทำลักษณะทำ ปักเสานะครับและโยง ไว้นะครับไม่เช่นนั้นมันจะล้มอันนี้คือเกสรนะ เขาเรียกว่าสามทลายสามทลาย นะครับ ทลายก็ ทำการผสมเกสรตัวผู้ไปแล้วนะครับ แล้วเราจะติดตามเรื่อยๆเป็นระยะ ฝั่งนี้ก็ยังมีอีก ทลายทีเดียวนะครับ สุก ซึ่ง สำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับท่านที่ สนใจอยากจะปลูกนะครับไม่ว่าจะ ปลูกเป็นอาชีพหรืออยากจะทดลองปลูก ไว้ในสวนมีที่ว่าง ก็ ชอบ ความชื้นนะครับ ไม่ต้องการแสงแดดเยอะท่านจะปลูกร่วมกับกอกล้วย ก็ จะเป็นการดีนะครับอันนี้ก็คือต้นที่สมบูรณ์ ทีเดียวนะครับจะเป็นคู่นะครับจะเป็นคู่เห็นไหมครับจะเป็นคู่ เป็นต้นคู่ กันอยู่นะครับหนึ่งต้นสองต้นนะครับอันนี้ จะเป็นต้นคู่ เห็นไหมครับเราจะปลูกไว้ต้นกล้วยนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งต้นนะครับหนึ่งต้น แล้วก็อีกต้นเป็น คู่กันมันอยู่ที่ การเจริญเติบโตมันอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ ถือโอกาสถอนหญ้าไปด้วยเห็นไหมครับด้านนี้จะเห็นชัดหนึ่งต้น สองต้นนะครับ และ อันนี้ก็ แต่ท่านที่ปลูกแล้วถ้าเกิด มีอัตราส่วนถึง5ต้นก็เพียงพอนะครับเพราะเราต้อง มีการเก็บเกสรตัวผู้นะครับอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นอีกต้นหนึ่ง แต่ละต้นลุ้นสวยๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะเอาไปปลูกไว้ในสวนไม่ว่าจะปลูก อาชีพหรือจะปลูกไว้ เพื่อดูเล่นหรือปลูกไว้ดูความเจริญเติบโตก็ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่ผอ.ทศพรแก้วอินทร์โทรศัพท์ 093 752 9279 นะครับ 093 752 9279 นะครับ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลาสามารถปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้ หากว่า ตัวผมเองยังรู้ไม่หมดนะครับเดี๋ยวก็จะ สอบถามมายังผู้รู้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เวียนออกมาแล้วนะครับเวียนออกมาแล้ว เวียนออกมาหน้าบ้าน นะครับ ขอจบ การถ่ายทอดเกี่ยวกับสละอินโด EP 2 ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยที่ผอ.ทศพรแก้วอินทร์นะครับ โทรศัพท์ 093 752 9279 นะครับ 093 752 9279 ขอจบไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ